ลุงมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
รถผมไม่ใช่แท็กซี่นะลุง
ขออาศัยติดรถไปหน่อยได้ไหม
เฮ้ยลุง
ผมไม่ไปหรอก
อ้าวแล้วเราไม่ไปแล้วจอดทำไม พ่อหนุ่ม ขออาศัยติดรถไปหน่อยได้ไหม
แล้วลุงจะไปไหนอะครับ
แถวแถวดอนเมือง
โอ้ลุงลุงไม่เห็นรถผมเหรอรถผมไม่ใช่แท็กซี่นะลุงถ้าลุงอยากจะไปอ่ะลุงโหลดแอป แก๊ปอ่ะลุงรู้จักเปล่าแก๊ปแท็กซี่อ่ะลุง
แก๊บเหรอ
ผมไม่ไปหรอก
อ้าวแล้วเราไม่ไปแล้วจอดทำไม
ก็เห็นลุงโบกอ่ะผมก็ต้องจอดดิลุง
อืม
ไม่มีอะไรแล้วผมไปแล้วนะลุง
เอาโอเคเอาขอบใจ ไม่จอดสักคันเว้ย
เอาลุงมันยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย
ลุงจะขออาศัยติดรถไปแถวดอนเมืองหน่อย
แถวดอนเมืองเหรอ แล้ว ลุงไปทำอะไรแถวดอนเมืองอะ
ลุงจะกลับต่างจังหวัดจะกลับไปหาครอบครัวหน่อย
สถานีรถไฟดอนเมืองใช่ไหมลุง
แถวๆนั้นแหละ
โอเคลุงเดี๋ยวผมผ่านแถวนั้นพอดีเดี๋ยวลุงขึ้นรถผมมาได้เลย
ขอบใจนะ
เฮ้ย ลุงไปไหนเหรอมันยังไม่ขึ้นอีกอะ ลุงไปไหนของลุงวะ ไปไหนอะ เฮ้ย ลุง
เอามา
ลุงมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรลุงไปได้
ไปได้อะไรแล้วลุงมันอันตรายขึ้นไปนั่งบนรถ
เฮ้ยลุงสกปรกเดี๋ยวไปทำรถเปื้อนข้างใน
ไม่เป็นไรลุงสกปรกก็ช่างมัน
อ๋อ ไม่เป็นไรนั่งสกปรกอ่ะ
เดี๋ยวโดนตำรวจจับลุงไปนั่งบนรถปะ
เฮ้ยตำรวจจับด้วยเหรอ
ตำรวจจับ โอ้ นั่งบนรถนั่งบนรถไปลุง
อ๋อโอเคได้
โอ้มันนั่งช้า
โอ้
โอ้ นั่งได้ไง เอาลุงนั่งเนี่ยนั่งหลังเลยสบายสบาย
ได้
ตามสบายเลยลุง
โอเค
ตอนเมือง
เออขอบใจนะพ่อหนุ่ม ลุงยืนโบกอยู่ตั้งนานไม่มีใครจอดสักคัน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลุงมันก็ต้องช่วยๆกันแหมลุงอายุเยอะขนาดนี้ จะให้ผมปล่อยลุงยืนโบกงั้นได้ไงผมผ่านพอดีด้วยดอนเมืองอ่ะ เออลุง ว่าแต่ลุงนี่ จะไปจังหวัดอะไรอ่ะ
ลุงจะกลับภูเก็ตเนี่ยทิ้งป้าเขาอยู่คนเดียว ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ในเมืองหลวงก็ไม่มีงานให้ทำแล้ว ก็ คิดถึงแกทิ้งว่าแกไว้ตั้งนานแล้วจะกลับไป หาแกหน่อย มันคนแก่แล้วเนี่ยมันก็ต้อง คอยดูแลกันแหละ ไม่มีใครแล้วนี่ มีแต่ลุงกับป้า
โอ้ลุงแล้ว ลูกลุงไปไหนอ่ะอยู่กับป้าสองคนเองเหรอ
ลูกๆมันก็ไม่ได้อยู่ด้วย มีลุงกับป้าอยู่กันสองคนนั่นแหละ ก็แก่แล้วมันก็ต้อง ช่วยกัน ดูแลกันไปดูแลกันมา เมื่อเสร็จงานแล้วกลับไปทีนึงนี่ก็ ต้องมีของไปฝากกันหน่อยป้าแกชอบของหวาน ก็เลยเนี่ยซื้อขนมหม้อแกงเมืองเพชรไปฝากแก
โอ้หม้อแกงนี่ นึกถึงแม่ผมเลยลุง แม่ผมก็ ชอบกินขนมหม้อแกงมากเลย
แล้วแม่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ๋อ70 กว่าแล้วลุง
โอ้ อายุมากแล้วอยู่คนเดียวด้วย
อยู่คนเดียว
อันตรายเหมือนกันเนอะ
ใช่ ผมก็อยากจะรีบกลับบ้านไปอยู่กับแม่ลุง แต่แบบ มันกลับไม่ได้ไง เราก็มีภาระ มันเยอะลุง นี่ก็ต้องขยันทำงาน ชีวิตเมืองหลวงอะเนาะไม่สู้มันก็ไม่รอด มันก็ต้องดิ้นรนกันไปอ่ะ นี่รถคันนี้จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะซื้อหรอกนะ
แต่มันก็นั่งสบายเนอะ
มันก็นั่งสบายแหละลุงแต่แบบ มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะ มันก็ราคาสูงอะเนาะแต่ที่ผมต้องซื้อเพราะมันมีเหตุจำเป็นไง มันเกี่ยวกับงานนะลุง
อันนั้นแหละ
ซื้อมาก็ต้องเป็นหนี้ ไหนจะบ้าน ไหนจะรถ ไหนจะครอบครัวเมียลูก
สมัยนี้มันก็ เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีนะ
โอ้ทุกวันนี้ ต้องขยันนะเนาะอยู่เมืองหลวงแต่ยิ่งทำเท่าไหร่นะลุง แม่งก็ยิ่งแย่ นี่ทุกวันนี้ผมเป็นหนี้10 กว่าล้านแล้วเนี่ย
โอ้
ไม่รู้จะปลดได้เมื่อไหร่
อืม
ก็ทำธุรกิจนะเนาะลุงแต่
อืม
ปากกัดตีนถีบอะถ้าไม่ขยันขวนขวายมันก็ไม่รอดนั่นแหละชีวิตเมืองใหญ่
อืม
ต่อให้เราจะ มีเงินมีทองหน้าที่การงานดีขึ้นแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าแบบมัน ไม่เหมือนชีวิตบ้านนอกอะลุง
อืมใช่ใช่นะอยู่ในเมืองเนี่ยมันก็ไม่ เหมือนอยู่ ต่างจังหวัดหรอก
อืมจริงอยู่บ้านนอกอ่ะ สบายสุดแล้วลุง มันง่ายอะเนาะมันจะทำอะไรมันก็ได้มันไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย มีชีวิตสบายๆผมคิดถึงบ้านนอกมากเลย เฮ้ยลุงแป๊บนึงนะโทรศัพท์ผมเข้าอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่ on the way อ่ะ
อยู่อะไรแถวนั้นพี่ยังมาไม่ถึงอีกเหรอเรามีนัดลูกค้าที่บางนา6 โมงนะ
หกหกเรามีนัดลูกค้า6 โมงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแล้วทำไมยังมาไม่ถึงอีกแล้วนี่ก็จะ6 โมงแล้ว
ก็ บอกลูกค้านะพอดีพี่ มันมีเหตุนิดหน่อยอ่ะมันขอสายสักครึ่งชั่วโมงได้ไหม
แต่ถ้าขายงานไม่ได้อะจะทำยังไงนี่พี่โปรเจกต์นี้ก็สำคัญนะ
โอ้ยรถมันติดมากเลยเนี่ยมันนะคงเลทสักครึ่งชั่วโมงแหละ
อืมเดี๋ยวผมจะรับหน้าไปก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวพี่รีบไป
โอเคพี่แค่นี้แหละ
ไม่เกินหรอกอืมอืม
เออเอ๊ะที่พ่อหนุ่มจะไปทำอะไรแถวดอนเมืองด้วยอะ
อ๋อ ผมมีทำธุระแถวดอนเมืองพอดีอะลุงนัดลูกค้าไว้
อ๋อแล้วนี่มันก็ ใกล้จะถึงแล้วนี่แล้วทำไมต้องเลทถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
มันไอ้นี่ไงเดี๋ยวผมต้องแวะทำธุระอีกที่หนึ่งก่อน มันก็เลยแบบต้องเผื่อไว้ก่อนว่าแบบ เผื่อจะเลทครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยลุง
โอเคเออเดี๋ยวเออมันจะถึงดอนเมืองแล้วนี่ไอ้หนุ่ม จอดเดี๋ยวจอดได้แล้วเดี๋ยวลุงจะลง
ตรงนี้นะลุง
อ๋อขอบใจขอบใจขอบใจ ขอให้เจริญเจริญนะให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เดินทางปลอดภัยนะครับลุง
เออนี่พ่อหนุ่ม ลงค่ารถคิดเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยค่ารถอะไรลุงช่วยเหลือกันแหมไม่ต้องหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้ำมันก็แพงแล้วเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดี พอดีเดี๋ยวลุงก็ไม่ได้มีเงินสดเดี๋ยวลุงโอนให้บอกเบอร์บัญชีมา
โอ้ยลุงไม่ต้อง
เอาหน้าเอาหน้าช่วยช่วยกัน
งั้นผมเอา20แล้วกัน
เออบอกเบอร์บัญชีมา
พร้อมเพย์นะลุง 0987654321
20 บาทนะ
20ลุง
โอเค โอเคลุงโอนไปให้แล้วนะ
ได้ครับ
โอเคลุงไปแล้วนะโอนให้แล้วนะ
ครับผมมาเร็วจริงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยลุง
ว่าไง
ลุงโอนมาให้ผม20 ล้านเลยเหรอ
ก็เนี่ยแหละช่วยๆกันเห็นว่าพอดีมีปัญหาอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้ว ผมบอกเอา20แล้วลุงโอนมาทำไม20 ล้านแล้วลุงไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ย20 ล้าน
เอานั่นแหละลุงรวย
ลุงรวย ลุงรวย ลุงเป็นใครเนี่ย แล้วทำไมลุงรวยได้ขนาดนี้เนี่ยไหนลุงบอกว่าลุงมาจากบ้านนอกไง
ก็บ้านนอกอะอยู่สวิตเซอร์แลนด์
คือบ้านอยู่เมืองนอก ไม่ใช่ต่างจังหวัด
ใช่
เอาแล้ว ไหนลุงบอกกลับภูเก็ตไง
ก็พอดีป้าเขาอะ อยากจะมา summer ที่เมืองไทย ลุงก็เลยซื้อวิลล่าไว้ที่ภูเก็ต50 ล้านเอาไว้สำหรับพักผ่อน ก็เลยให้เขาไปรอที่นั่นแหละเดี๋ยวกำลังจะตามไป
แล้วไหนลุงบอกลุงเข้าไปทำงานกรุงเทพนานแล้วไงแบบต้องไปหางานทำ
ปกติของลุงอ่ะไม่เกิน2 วันเสร็จแล้วล่ะแต่คราวนี้ต้อง2 อาทิตย์เนี่ยเลยเนี่ยคิดถึงป้าเขาเป็นห่วง ก็ต้องรีบๆกลับไป
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะ แล้วลูกอะลุงลูก
มันก็อยู่กันคนละประเทศเนี่ยไม่รู้ ก็ติดต่อกันอยู่กันแต่มันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างอยู่
แล้วลุงรวยขนาดนี้ลุงนั่งรถไฟไปภูเก็ตเนี่ยนะ
รถไฟอะไรลุงก็ลุงให้เครื่องบินส่วนตัวเจ็ตรออยู่ที่ดอนเมืองนี่ลุงจะไปขึ้น
โอ้โหพระเจ้าวะ
เอาแค่ละเดี๋ยวลุงจะไปแล้วนะ
ครับครับ
นี่สนใจจะไปขับรถให้ลุงที่สวิตเซอร์แลนด์ไหม สนใจไหม